สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าหลังจากวันประกาศสงกรานต์และวันเถลิงศกเริ่มจุลศักราชใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันต่างๆกันบ้าง สำหรับท่านที่มีเวลาจำกัด ท่านสามารถเลื่อนไปฟังคลิปคำพยากรณ์ในช่วงกลางคลิปได้เลยนะคะ โดยอาจารย์กบก็ได้จัดคำพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับท่านที่มีเวลานะคะ เรามาฟังรายละเอียดและคำทำนายกันโดยภาพรวมค่ะ ว่าดวงเมืองของประเทศไทยแล้วก็ดวงของผู้คนโดยภาพรวมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาค่ะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ประกาศสงกรานต์ปีเถาะของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันมหาสงกรานต์จะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาที ซึ่งตรงกับจันทรคติการ วันศุกร์ แรมเก้าค่ำ เดือนห้า ปีเถาะค่ะ โดยอ้างอิงเวลาจากปฏิทินโหรของท่านอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วนะคะ สำหรับปีนี้นางสงกรานต์มีชื่อว่า นางกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลณีค่ะ ซึ่งดอกจงกลณีนั้นก็คือดอกบัวชนิดหนึ่งที่มีความงดงามมากนะคะ มีแก้วบุษราคัมเป็นอาภรณ์ ภักษาหารคือกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จประทับนั่งมาบนหลังมหิงสาเป็นพาหนะ ซึ่งมหิงสาก็คือกระบือนั่นเองค่ะ และแวดล้อมไปด้วยเหล่านางอัปสรผู้เป็นบริวารนะคะ โดยคำทำนายตามตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า เวลาเที่ยงถึงเวลาสนธยาพบค่ำ นั่นก็คือตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระสุริยาทิตย์ประทับนั่งไป ปริชนทั้งหลายจะมีมรณะภัย ซึ่งในปีนี้นะคะ นางสงกรานต์ก็ประทับนั่งมาในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาที ดังนั้นคำทำนายจึงหมายถึงประชาชนทั้งหลายอาจจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นปีนี้นะคะ เราอาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆ หรือว่าระวังในเรื่องของการถูกทำร้ายให้เสียเลือดเสียเนื้อให้มากขึ้นค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะ วันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ค่ะ ก็ได้มีคำทำนายไว้ว่า เทวดาจะรักษาคนทั้งหลายให้อยู่ดีกินดี ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ข้าวจะงอกงาม คนจะเกิดศรัทธา ทำบุญให้ทานกันมากขึ้น แล้วก็จะเกิดความสุขแก่คนทั้งหลายมากขึ้นอีกด้วยนะคะ และสำหรับในปีนี้วันเสาร์เป็นวันเนาค่ะ โดยมีคำทำนายเอาไว้ว่าข้าวปลาจะแพงมากขึ้นจะเกิดเพลิงกลางเมืองขุนนางจะต้องโทษข้าวจะตายฝอยน้ำจะน้อยกว่าทุกปีสมณะชีพราหมณ์จะร้อนใจกันเป็นหนักหนาผลาผลและผักหญ้าจะแพงแลดังนั้นในปีนี้ในเรื่องของปลาผลไม้และผักจะมีราคาแพงมากขึ้นนะคะ และในปีนี้วันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศกก็ได้มีคำพยากรณ์เอาไว้ว่าพระมหากษัตริย์จะเรืองอำนาจแล้วก็จะมีชัยชนะแก่ศัตรูทั่วทิศานุทิศค่ะสำหรับในปีนี้วันเถลิงศกเริ่มจุลศักราชใหม่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทียี่สิบสี่วินาทีจึงถือเป็นวันที่เริ่มใช้กาลโยคใหม่ดังนี้นะคะ วันเสาร์เป็นวันธงชัยวันพุธเป็นวันอธิบดีวันศุกร์เป็นวันอุบาทและวันโลกาวินาศนะคะทีนี้เรามาดูความหมายกันค่ะว่าในเรื่องของวันธงชัยวันอธิบดีวันอุบาทและวันโลกาวินาศนั้นหมายถึงอะไรกันบ้าง สำหรับวันธงชัยนะคะก็จะหมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จ และวันอธิบดีค่ะก็จะหมายถึงความเป็นใหญ่ความมีอำนาจและหมายถึงความมั่นคงส่วนวันอุบาทนะคะก็จะหมายถึงการตกอยู่ในบ่วงกรรมการมีอุปสรรคความโชคร้ายการทำกิจการงานใดก็ไม่สำเร็จค่ะ และวันโลกาวินาศนะคะก็หมายถึงความวุ่นวายความยุ่งยากระส่ำระสายการละเหเร่ร่อนความหายนะและการสูญเสียค่ะ ทีนี้เรามาดูสรุปดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะว่าตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จนถึงช่วงสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลาช่วงหนึ่งปีนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะในปีนี้ก็ถือว่าดวงชะตาจะมีความสุขตามอัตภาพค่ะแม้ไม่ดีเลิศนะคะแต่ก็จะไม่ร้ายเหมือนโดนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างแน่นอนค่ะซึ่งในปีนี้คนวันอาทิตย์อาจจะทำอะไรแบบเดิมๆเหมือนเป็นรูทีนของชีวิตนะคะ แต่สิ่งที่เป็นรูทีนที่ดูแสนน่าเบื่อนี้หากท่านทำอย่างมีวินัยและสม่ำเสมอก็จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับชีวิตของท่านได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะในปีนี้ถือเป็นช่วงชะตาที่อยู่ในช่วงเสถียรภาพค่ะคือเป็นกลางๆนะคะคืออาจจะไม่ดีจนโดดเด่นแต่ก็จะไม่ร้ายจนทำให้ชีวิตของท่านเกิดปัญหาค่ะเข้าทำนองการยินดีในสิ่งที่ได้และพอใจในสิ่งที่เป็นค่ะโดยท่านจะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่แล้วและไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแข่งขันหรือว่าความอยากมีอยากได้อยากเป็นมากจนเกินไปค่ะ ส่วนท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นกลางๆ ไม่ดีมากแล้วก็ไม่ร้ายมากค่ะ และเนื่องจากดาวอังคารในปีนี้นะคะ เดินดีเป็นจังหวะจากโคนตลอดทั้งปีเลยละค่ะ จึงส่งผลให้ท่านที่เกิดในวันอังคารนั้น หากท่านมีความขยันหมั่นเพียร มีความทุ่มเทเอาใจใส่กับสิ่งที่ท่านทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะ ก็จะสำเร็จสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ท่านลงแรงไปอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ถือเป็นปีแห่งโชคเลยละค่ะ ท่านจะมีความสุขความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ท่านจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงานเพิ่มมากขึ้น บางท่านก็ได้เพิ่มเติมในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ และท่านที่ทำธุรกิจการค้า กิจการของท่านก็จะเติบโตก้าวหน้าดี จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะสำหรับท่านที่ในช่วงที่ผ่านมา ท่านยังตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นะคะ ในปีนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในปีนี้ก็ถือว่าดวงชะตานั้นมีเสถียรภาพที่ดีค่ะ และเนื่องจากปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีเดินจรในตำแหน่งราชาโชค จึงมีแนวโน้มว่าท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ถือว่ามีบุญเก่าที่สะสมเอาไว้จะสนองผลนะคะทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขกายสบายใจ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีค่ะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอีกด้วยนะคะ และท่านจะหยิบจับทำอะไรก็สุขสำเร็จสมความปรารถนาค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสอนนะคะ ท่านได้กล่าวคำประพันธ์เอาไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ทีนี้เรามาดูท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ในปีนี้ก็ดูเหมือนจะมีอุปสรรคและปัญหาค่ะ รวมถึงเกิดความวุ่นวายต่างๆเข้ามามากเป็นพิเศษเลยนะคะ อีกทั้งในเรื่องของสุขภาพค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะหรือว่าล้มหมอนนอนเสื่อขึ้นได้นะคะ และเมื่อใดที่ท่านเกิดปัญหา ท่านควรตั้งสติให้ดีค่ะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่องนะคะ โดยควรพิจารณาให้ดีว่าปัญหานั้นควรหาทางแก้ไขแบบไหนนะคะ หรือว่าปัญหานั้นยิ่งแก้ยิ่งเป็นปัญหาค่ะ อุปมาอุปไมยเหมือนลิงแก้แหนะคะ คือปัญหาบางอย่างเนี่ยยิ่งแก้ยิ่งบรรลัยไปกว่าเดิมอีกค่ะ โดยในบางปัญหาค่ะ ท่านอาจจะต้องทิ้งปัญหาดังกล่าวไปก่อนนะคะ เพราะการทิ้งปัญหานั้นก็ถือเป็นวิธีในการแก้ปัญหาที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยละค่ะ อีกทั้งท่านก็ควรจะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ และหมั่นทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพื่อเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในปีนี้ถือเป็นปีที่ดีเป็นพิเศษสำหรับท่านเลยละค่ะ ท่านจะโชคดีมีความสุข กิจกรรมการงานก็จะเติบโตก้าวหน้า มีชื่อเสียง รวมถึงได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงานเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เข้าประกวดหรือว่าเข้าแข่งขันชิงชัยเรื่องราวต่างๆ ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังถือเป็นปีที่ท่านจะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็มีโชคลาภทางการเงินอย่างง่ายๆ ถือเป็นปีที่เหมาะกับการลงทุนค่ะ รวมถึงเหมาะกับการเสี่ยงโชคอีกด้วยนะคะ แถมคนวันเสาร์นั้นยังมีโอกาสพลิกชีวิตจากคนธรรมดาให้ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่ได้อีกด้วยค่ะ การทำนายดวงนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากการพยากรณ์ดวงชะตานั้นก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นหมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ไม่ให้ตกอับมากจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะช่วยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดังนี้ค่ะ สำหรับวันมหาสงกรานต์นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวอาทิตย์ก็ยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษค่ะ และยังได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งมหาอุดนั้นก็ถือเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด และสูงส่งที่สุดในรอบหนึ่งปีเลยล่ะค่ะ และดาวอาทิตย์นั้นถือเป็นตัวแทนของความสว่างไสวนะคะ ดังนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านจะทำบุญด้วยแสงสว่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเติมน้ำมันตะเกียง การจุดประทีปโคมไฟ การถวายธูปเทียน การถวายหลอดไฟฟ้า หรือว่าการทำบุญค่าไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ แล้วให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเมื่อทำบุญนะคะ ว่าเมื่อใดก็ตามที่แสงสว่างที่ท่านทำบุญไปนั้นสว่างขึ้น ก็ขอให้ชีวิตของท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสว่างไสวรุ่งโรจน์แด่งแสงสว่างที่ท่านทำบุญไป และเมื่อใดที่แสงสว่างที่ท่านทำบุญไปนั้นดับลงค่ะ ขอให้ทุกโศกโรคภัย รวมถึงอุปสรรคต่างๆของท่านให้มารายหายสิ้นไป ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จโดยง่ายนะคะ ท้ายนี้ค่ะ อาจารย์กบขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ทุกท่านเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ แล้วก็มีโชคมีลาภกันอย่างง่ายๆไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านเลยนะคะ